สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมันมีชื่อเรื่องว่า พี เค ผู้ชายปาฏิหาริย์ ออกฉายในปี สองพันสิบสี่ มันเป็นเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเพศชายตนหนึ่งที่ได้มาสำรวจดาวโลก แต่ว่ารีโมทที่เอาไว้เรียกยานแม่ให้กลับมารับ หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว มันได้ถูกขโมยไป นั่นเลยทำให้เขาต้องใช้ชีวิต และเรียนรู้โลกมนุษย์ว่ามันเป็นยังไง แล้วตอนจบของเรื่องมันจะเป็นยังไง ขอแอบบอกว่าซึ้งใจมากเลยครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ประเทศอินเดีย ตอนนี้บนท้องฟ้ามันมีกลุ่มเมฆที่มันมีรูปร่างประหลาดลอยอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เมฆนะครับ แต่ว่ามันเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ยานมันได้ลงจอดแถวทะเลทรายอันห่างไกล และไม่นาน ยานอวกาศก็ได้ส่งมนุษย์ต่างดาวลงมาตนหนึ่ง มาในชุดเปลือยเปล่าล่อนจ้อน ซึ่งดูหน้าตาแล้ว มนุษย์ต่างดาวตนนี้ก็เหมือนมนุษย์โลกทั่วไป เขาได้ใส่สร้อยคอที่มีจี้วงกลมสีเขียวอมฟ้า มีแสงวิบวับไปมาซึ่งจริงๆแล้วเจ้าสร้อยคออันนี้มันก็คือรีโมทเอาไว้เรียกยานแม่ให้กลับมารับเขาหลังจากจบภารกิจแล้ว และภารกิจของเขาก็คือให้มาสำรวจและเก็บข้อมูลของดาวโลก แล้วจากนั้นเจ้ามนุษย์ต่างดาวก็ได้วิ่งไปในทะเลทรายเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตแรกที่เขาเจอก็คืออบังคนหนึ่ง แต่ว่าเขายังพูดจาภาษามนุษย์ไม่ได้ เขาก็ได้แต่มองว่าอบังนั้นแต่งตัวยังไง ถืออะไรมาด้วย เขามองสำรวจตั้งแต่หัวจดเท้าเพื่อเก็บข้อมูลแต่ว่ากลับกันนั้นทางอบังได้สังเกตเห็นจี้สร้อยคอของชายหนุ่มแปลกหน้าที่ยืนแก้ผ้าอยู่ต่อหน้าเขา เขาเห็นว่าจี้มันมีแสงวิบวับไปมา มันน่าจะมีราคาแน่ๆ อบังก็ได้อาศัยจังหวะที่ชายแปลกหน้าเผลอกระชากสร้อยคอของเขา แล้วก็ได้วิ่งหนีขึ้นรถไฟไป เจ้ามนุษย์ต่างดาวนะครับก็ได้วิ่งไล่ตามไป แต่ว่าเขาเอาคืนมาได้แค่วิทยุของอบังเท่านั้น ทีนี้ยังไงล่ะครับ เจ้ามนุษย์ต่างดาวคงต้องใช้ชีวิตกลายเป็นชาวโลก เพราะว่าตอนนี้เขาไม่สามารถจะเรียกยานแม่ให้กลับมารับเขาได้แล้ว แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ประเทศเบลเยียม มีหญิงสาวชาวอินเดียคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจักกลูจักกลูนั้นเธอได้คบหากับหนุ่มชาวปากีสถานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาฟาส ทั้งสองคนมาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ แล้วก็ได้คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้จักกลูก็ได้วิดีโอคอลคุยกับทางครอบครัวของเธอ เธอบอกกับทางครอบครัวไปว่า เธอได้คบหากับหนุ่มชาวปากีสถาน พอทั้งบ้านของเธอได้ยินแบบนั้นนะครับ พวกเขาก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่าคนอินเดียกับคนปากีสถานนั้น มีอดีตที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คล้ายๆไทยกับพม่านะครับ ที่เคยมีสงครามกันมาก่อนในอดีต แล้วไหนจะยังเรื่องศาสนาอีกที่นับถือกันคนละศาสนา แล้วพ่อของจักกลูนะครับ ก็บอกว่าอย่าเพิ่งวางสายนะจากนั้นพ่อของจักกลูก็ได้ไปหาผู้นำทางจิตวิญญาณคนหนึ่งที่มีชื่อว่าท่านทพัสวี เพื่อขอคำแนะนำท่านทพัสวีก็ได้ตั้งจิตติดต่อกับพระเจ้า แล้วก็บอกว่าเจ้าหนุ่มปากีสถานคนนี้จะหลอกเธออย่างแน่นอน เขาจะทำให้เธอเสียใจ และเขาก็ไม่มีทางที่จะแต่งงานกับเธอด้วย ไม่เชื่อก็ลองดูจักกลูที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เธอก็โมโหมาก เธอก็เลยได้ปิดโน้ตบุ๊กไปแล้วพอซาฟาสมาถึงจักกลูก็บอกว่าเรามาแต่งงานกันเถอะ ซาฟาสที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ตอบตกลงทันที เพราะเขาน่ารักเธอมาก แล้วก็อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับจักกลูอยู่แล้ว และที่จักกลูเธออยากจะแต่งงาน ก็เพื่อจะพิสูจน์คำทำนายของท่านพาทัสวี ที่บอกว่าซาฟาสนั้นไม่มีทางจะแต่งงานกับเธอ ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า แล้วจักกู้ก็บอกกับซาฟาสไปว่าเราจะแต่งงานกันพรุ่งนี้เลยนะแล้ววันรุ่งขึ้นที่โบสถ์จักกู้ก็ได้เดินทางมาเพื่อจะเข้าพิธีแต่งงาน แต่ว่ามันก็ได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเอากระดาษโน้ตมาให้เธอ ในโน้ตนั้นบอกว่าเราทั้งคู่แตกต่างกันเกินไป ทั้งฐานะทางครอบครัว ศาสนาและเชื้อชาติ ถ้าเราแต่งงานกันไป ครอบครัวของพวกเราทั้งสองฝ่ายต้องไม่มีความสุขแน่ และผมขอให้คุณเลิกติดต่อผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจักกู้ก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับ เธอเสียใจมาก แต่ที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือคำทำนายของท่านทาพัสวีมันเป็นจริงแล้ว จากนั้นจักกู้ก็ได้ตัดสินใจกลับไปประเทศอินเดีย แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึงหกเดือน ตอนนี้จักกลูเธอเป็นนักข่าวภาคสนามที่สำนักข่าวแห่งหนึ่ง วันนี้ขณะที่เธออยู่บนรถไฟฟ้านั้น เธอก็ได้เจอกับชายที่แต่งตัวประหลาดมากๆ ยืนอยู่ที่ชานชาลา เขาใส่หมวกกันน็อกสีเหลืองสะพายวิทยุ และกำลังยืนแจกใบปลิวอยู่ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเจ้ามนุษย์ต่างดาวของเรานั่นเองครับ แล้วพอรถไฟฟ้าจอด เจ้ามนุษย์ต่างดาวก็เดินเข้ามาแจกใบปลิวให้คนบนรถ ใบประกาศพวกนั้นบอกว่าเขากำลังตามหาเทพเจ้า พวกเทพเจ้าได้หายตัวไปไหนกันหมด พอจักกรูได้อ่านใบประกาศก็ยิ่งอดประหลาดใจไปอีกไม่ได้ เธอเลยเข้าไปคุยกับเจ้ามนุษย์ต่างดาวคนนั้น และเมื่อคุยกันไปได้สักพัก จักกรูก็รู้ว่าเหตุผลที่ชายคนนี้ตามหาเทพเจ้าก็เพราะว่าพวกเทพเจ้าไม่ยอมทำตามสิ่งที่เขาได้ขอ ชีวิตของเขานั้นถูกทำลาย และอยากให้มีคนช่วย แต่ไม่มีใครช่วยเลย พอไปถามใคร ทุกคนก็บอกให้ไปขอกับเทพเจ้า เขาก็เลยไปขอ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เขาก็เลยอยากตามหาตัวเทพเจ้า และจะได้ถามว่าทำไมถึงไม่ช่วยเหลือเขา พอจักกลู่ได้ฟังแบบนั้นนะครับ เธอก็รู้สึกชอบชายประหลาดคนนี้ขึ้นมา เธอก็เลยไปบอกกับหัวหน้าว่าอยากจะทำสกู๊ปข่าวของชายแปลกหน้าคนนี้ ที่กำลังตามหาพระเจ้า รับรองว่าเรตติ้งของช่องเราต้องพุ่งกระฉูดแน่ แต่หัวหน้าของเธอก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เขาไม่อนุญาตให้เธอทำ แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งจักกู้ก็ได้ไปเจอกับชายแปลกหน้าคนเดิมอีกครั้งที่วัด และเขากำลังขโมยเงินจากตู้บริจาค จักกู้ก็เลยได้เข้าไปถามว่าทำไมถึงมาขโมยเงินบริจาคพวกนี้ชายแปลกหน้าก็บอกว่าเขาไม่ได้ขโมย เขาแค่มาเอาเงินของเขาคืน เพราะพวกเทพเจ้าได้เอาเงินของเขาไป แต่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาได้ขอ ดังนั้นพวกเทพเจ้าก็ต้องคืนเงินของเขากลับมาใช่ไหมล่ะ แล้วจากนั้นชายแปลกหน้าก็ได้เดินไปฉี่ที่กำแพง ที่มีป้ายห้ามฉี่เอาไว้ นั่นก็เลยทำให้เขาโดนตำรวจจับตัวไป จักลูกก็เลยได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ตามไปที่สถานีตำรวจด้วย พอไปถึงสถานีตำรวจ เธอก็บอกว่าเธอเป็นนักข่าว แล้วก็ได้ให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนเธอสามารถเข้าไปหาชายแปลกหน้าในห้องขังได้ แล้วจักลูกก็ได้เอาเทปมาอัดการพูดคุยของเธอกับชายแปลกหน้า เธอถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วในที่สุดเราก็รู้นะครับว่าชายแปลกหน้าคนนี้เขามีชื่อว่า พี เค และผมจะขอเรียกเขาว่า พี เค ซึ่ง พี เค ในภาษาอินเดียนั้นแปลว่าเด็กซน หรือพวกขี้เมาที่ชอบทำอะไรแปลกๆ และ พี เค ก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่าเขาน่ะเป็นมนุษย์ต่างดาว มีภารกิจให้มาสำรวจดาวโลก แต่ว่าตอนนี้เขากลับดวงดาวของเขาไม่ได้แล้ว เพราะว่ารีโมทที่จะใช้เรียกยานอวกาศ มันได้ถูกขโมยไป ตอนนี้เขาต้องติดอยู่ที่ดาวโลก คุณคงคิดว่าผมบ้าใช่ไหม แต่ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นความจริง เพราะที่ดวงดาวของผมนั้น พวกเราจะสื่อสารกันทางโทรจิต และนั่นก็ทำให้พวกเราต้องพูดแต่ความจริง จักกู้ก็เลยถามว่าถ้าคุณสื่อสารทางจิต ทำไมคุณถึงพูดภาษามนุษย์ได้ล่ะ พี เค ก็บอกว่าผมสามารถถ่ายทอดความรู้ผ่านทางการสัมผัสได้ ถ้าลองผมได้จับมือกับใครแล้ว ผมจะเรียนรู้ภาษาและองค์ความรู้ต่างๆ รวมถึงเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนคนนั้นได้ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน ผมได้เจอกับชายคนหนึ่ง ซึ่งผมนับถือเขาเหมือนพี่ชาย พี่ชายได้พาผมไปสถานที่แห่งหนึ่งที่มีแต่ผู้หญิงสวยๆคอยให้บริการ และผมก็ได้สัมผัสมือของพวกเธอ นั่นก็เลยทำให้ผมสามารถเรียนรู้ภาษาอินเดียที่ใช้พูดคุยนี้ได้ ผมเข้าใจภาษามนุษย์ ตรรกะ ความคิดของพวกมนุษย์ จนผมสามารถพูดอ่านเขียนได้ แล้วผมก็ได้บอกพี่ชายว่าผมถูกขโมยรีโมทสำหรับเรียกยานมารับตัวไป พี่ชายก็เลยบอกให้ผมมาที่นี่ มาที่นิวเดลี เพราะว่าพวกหัวขโมยมันชอบเอาของมีค่ามาขายที่นี่ นั่นเลยทำให้ผมต้องเดินทางมาหารีโมทของผมที่เมืองนี้ แล้วพอมาถึงนิวเดลี ผมก็ได้ตรงไปหาตำรวจ แล้วผมก็บอกตำรวจไปว่า ผมจะมาตามหารีโมทคืน นั่นก็เลยทำให้ตำรวจคนนั้นโมโห ตำรวจก็เลยพูดออกมาว่าจะตามหาเจอได้ยังไงที่เมืองนี้คนมันเยอะมากฉันน่ะไม่ใช่พระเจ้านะถึงจะตามหามันเจอและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่าพระเจ้าและคิดว่าพระเจ้าน่าจะตามหารีโมทของผมเจอแน่แล้วผมก็ได้ไปถามผู้คนในเมืองอีกหลายคนทุกคนก็บอกว่าถ้าของหายก็ลองไปอ้อนวอนขอกับพระเจ้าดูสิพระเจ้าน่าจะช่วยได้แล้วผมก็เลยได้เข้าไปร่วมพิธีกรรมต่างๆของหลายศาสนาเลยไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามผมได้ไปทุกที่ไปสวดอ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วยตามหารีโมทให้ด้วยแต่หลายเดือนผ่านไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนผมได้ไปเริ่มเดินแจกใบปลิวเพื่อตามหาพระเจ้าแล้วก็ได้มาเจอกับจักลู่บนรถไฟฟ้าเมื่อหลายวันก่อนแล้วในที่สุดก็เหมือนกับพระเจ้าจะเริ่มเห็นใจแล้วเพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งผมได้ไปเจอกับท่านทพัสวีและรีโมทของผมก็ได้กลายไปเป็นเครื่องกราบไหว้บูชาอยู่ในตำหนักของท่านทพัสวีผมพยายามเอามันคืนแต่ก็โดนคนของท่านทาพัสวีรุมกระทืบแล้วก็จับโยนออกมาจากรถแล้วพอจักกลู่นะครับได้ฟังเรื่องราวของ พี เค แล้วเธอก็เห็นใจเขาเธอก็เลยเผลอตัวเดินเข้าไปจับมือของ พี เค นั่นก็เลยทำให้ พี เค เรียนรู้บางอย่างจากจักกู้ได้จักกลู่ก็ได้พูดปลอบใจ พี เค ไปพร้อมกับบอกว่าให้เขาอ่ะรีบไปหาหมอเพื่อรักษาอาการที่เป็นอยู่พูดง่ายๆก็คือเธอไม่เชื่อเรื่องที่ พี เค เล่าให้เธอฟังเลยแล้วเธอก็ได้เดินออกจากห้องขังไปแล้วในตอนนั้นเอง พี เค ก็ได้ตะโกนบอกว่าขอให้เธอสนุกกับการทำข่าวหมาที่ฆ่าตัวตายนะและพอได้ยินอย่างนั้นนะครับจักกลูก็รู้สึกอึ้งไปเลยเธอเดินกลับมาหา พี เค แล้วก็ถามว่าเขารู้เรื่องที่เธอจะทำข่าวนี้ได้ยังไง พี เค ก็บอกว่าเขาเคยบอกไปแล้วนี่ว่าถ้าเขาได้สัมผัสมือของใครเขาจะเรียนรู้บางอย่างจากคนคนนั้นได้แล้วจักกลู่ก็ได้ขอทำเรื่องประกันตัว พี เค ออกจากสถานีตำรวจด้วยระหว่างทางที่เดินออกมาจากสถานีตำรวจนั้นก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งวิ่งไปจับมือของ พี เค แล้วก็บอกว่าพ่อหนุ่มลุงขอเงินสักห้าร้อยรูปีหน่อยสิพอดีเมียของลุงน่ะป่วยแล้วลุงก็ขาดเงินอีกห้าร้อยรูปีจะเอาไปจ่ายค่ารักษา พี เค ก็ได้ควักเงินให้กับลุงคนนั้นไปพอชายแก่คนนั้นไปแล้วจักกลูก็บอกว่าไหนบอกว่าอ่านใจคนได้จากการสัมผัสมือนี่แค่คนมาหลอกเอาเงินไปยังไม่รู้ตัวอีก พี เค ก็เลยบอกว่าเขาอ่ะรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วว่าลุงอ่ะไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่ารักษาให้เมียแต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดเมียของลุงและลุงก็ได้พาเมียมากินอาหารที่โรงแรมสุดหรูแถวนี้แต่ว่าเงินมันไม่พอจ่ายค่าอาหารมันขาดไปอีกห้าร้อยรูปีจากกู้เธอก็อยากจะพิสูจน์นะครับว่าเรื่องที่พีเคบอกมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเธอก็เลยได้เดินตามชายแก่คนนั้นไปแล้วมันก็เป็นจริงนะครับชายแก่คนนั้นเดินเข้าไปในโรงแรมหรูๆแถวนั้นไปยังห้องอาหารและเงินค่าอาหารมันก็ขาดไปห้าร้อยรูปีจริงๆด้วยจากกลูที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าว่ามันเป็นเรื่องจริงเธอก็อึ้งไปเลยอีกครั้งเธอเลยเดินกลับไปหา พี เค และพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันจักกลูก็บอกว่าถ้าเรื่องที่นายเล่าทุกเรื่องมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ฉันจะเป็นคนช่วยนายเอารีโมทกลับคืนมาเอง พี เค ก็บอกว่าผมบอกแล้วไงว่าที่ดาวของผมนั้นเราพูดแต่ความจริงกันเราไม่สามารถโกหกใครได้ทุกเรื่องที่คุณได้ฟังมันคือเรื่องจริงทั้งหมดแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับ พี เค กับจักกลูก็ได้ไปหาท่านทาพัสวี พี เค ก็ได้เข้าไปพูดเรื่องพระเจ้าต่อหน้าฝูงชนที่กำลังนั่งฟังอยู่จนท่านทาพัสวีต้องเสียหน้าไปแล้ววันต่อมา พี เค ก็ได้พาคนที่แต่งตัวในศาสนาต่างๆมาให้ท่านทาพัสวีใช้พลังจิตติดต่อกับพระเจ้าแล้วทายว่าพวกผู้คนเหล่านั้นน่ะนับถือศาสนาอะไรกันบ้างก็ปรากฏว่าท่านทาพัสวีได้ทายผิดหมดทุกคนนี่มันก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ท่านทาพัสวีได้เสียหน้าต่อหน้าฝูงชนและเมื่อกลับมาที่สถานีข่าวพ่อของจักกลูเมื่อได้รู้เรื่องที่ พี เค ทำต่อท่านทาพัสวีพ่อก็โมโหมากเข้าไปต่อว่าจักกลูและ พี เค พี เค ก็เลยบอกว่าเขาจะพิสูจน์เรื่องหนึ่งที่ท่านทาพัสวีกำลังทำอยู่ว่าจริงๆแล้วท่านทาพัสวีนั้นเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านให้เชื่องมงายไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาตัวเองแล้ว พี เค จักกลูและพ่อของเธอก็ได้เดินทางไปที่มหาลัยแห่งหนึ่งที่วันนี้กำลังจะมีการสอบเกิดขึ้น พี เค ก็ได้หาก้อนหินแถวๆนั้นนะครับไปตั้งไว้ที่โคนต้นไม้แล้วก็ได้เอาหมากสีแดงมาทาที่ก้อนหินพร้อมกับเอาเศษเงินวางไว้ด้านหน้าของก้อนหินนั้นแล้วก็ให้ช่างกล้องของสถานีข่าวถ่ายบันทึกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นพอผ่านไปสักพักก็ได้มีนักเรียนนักศึกษามากราบไหว้ก้อนหินกันยกใหญ่ถึงขนาดต่อคิวกันเป็นแถวยาวเลยแล้วพีเคก็ได้อธิบายให้พ่อฟังว่าเห็นไหมว่าคนเราอ่ะหลงเชื่อบูชาแค่ก้อนหินธรรมดาได้ง่ายดายเพียงใดแบบนี้มันก็เหมือนที่ท่านทาพัสวีทำให้คนอื่นเชื่อมันหลงงมงายแล้วหลอกเอาเงินบริจาคและเมื่อภาพที่นักศึกษามาบูชาก้อนหินนะครับได้ถูกออกอากาศไปแล้วมันก็เลยทำให้ประชาชนทั่วประเทศที่ได้ดูได้ตั้งคำถามกันไปต่างๆนานาแล้วมันก็มีผลกระทบโดยตรงไปถึงท่านทาพัสวีด้วยท่านได้ตอบรับจดหมายมากมายที่ถามถึงเรื่องนี้แล้วในที่สุดทางสถานีข่าวก็ได้จัดให้มีการดีเบตระหว่าง พี เค กับท่านทาพัสวีมันมีป้ายประกาศการดีเบตครั้งนี้ติดไปทั่วประเทศอินเดียเลยแล้วในคืนก่อนที่จะถึงวันดีเบต พี เค กับจักกลูก็ได้มานั่งดื่มด้วยกันซึ่ง พี เค ตอนนี้เขาได้แอบชอบจักกลูแล้วนะครับเขาก็เลยแอบเขียนโน้ตให้เธอแต่เขาไม่ได้ส่งให้เธอตรงๆเขาเลยเอาโน้ตไปสอดไว้กับพวกนามบัตรแล้วก็ส่งไปให้จักกลูอ่านจักกลูค่อยๆอ่านนามบัตรไปทีละใบแต่ว่าเธอไปเจอเข้ากับนามบัตรใบหนึ่งซึ่งมันเป็นของซาฟาสแฟนเก่าของเธอทำให้เธอนึกถึงเขาขึ้นมาแล้วเธอก็ได้ร้องไห้อีกครั้ง พี เค ก็ได้เข้าไปปลอบเธอเขาได้เข้าไปจับมือเธอนั่นก็เลยทำให้เขาเห็นความรักของจักกลูกับซาฟาสว่าทั้งสองคนนั้นรักกันมากแค่ไหน พี เค ก็เลยต้องตัดใจจากจักกลูออกมาแล้ววันรุ่งขึ้นวันที่มีการดีเบตนั้น พี เค ออกจะดูซึมๆเศร้าๆอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเพิ่งอกหักมาก็ได้ และเมื่อการดีเบตเริ่มต้นขึ้น ท่านทาพัสวีก็ได้แฉ พี เค เลย ว่าเมื่อก่อนนี้ พี เค เป็นคนที่เดินแจกใบปลิวตามหาพระเจ้า และชายคนนี้ก็เป็นคนบอกกับทุกคนว่าพระเจ้าได้หายไปแล้ว พระเจ้าไม่มีตัวตน พระเจ้าไม่มีอยู่จริง แล้วพวกเราจะยอมให้คนแบบนี้มาทำร้ายพระเจ้าของเราได้เหรอ พี เค ก็ได้โต้ตอบว่าการมอบศรัทธาให้กับพระเจ้าจะทำให้ทุกคนมีหวัง แต่คำถามก็คือพระเจ้าองค์ไหนล่ะที่ผมควรจะเชื่อเพราะพวกคุณบอกว่าพระเจ้านั้นมีแค่องค์เดียว แต่สำหรับผม ผมเชื่อว่าพระเจ้านั้นมีสององค์ องค์แรกคือพระเจ้าที่สร้างพวกเราขึ้นมา ส่วนอีกองค์หนึ่งคือพระเจ้าที่พวกเราสร้างขึ้นมาเอง พระเจ้าที่คนอย่างท่านทาพัสวีสร้างขึ้นมา เป็นสิ่งที่หลอกลวง ท่านโกหกประชาชน เพื่อเงินบริจาค หลอกให้คนเชื่อและงมงาย ในพระเจ้าที่ท่านสร้างขึ้นมาเอง คนรวยได้พบพระเจ้าเร็วกว่า คนจนต้องรอไปก่อน พระเจ้าที่สร้างพวกเรามาผมเคารพ แต่พระเจ้าที่ตัวคุณสร้างขึ้นมาเองนั้น คุณควรจะทำลายมันไปซะ และสิ่งที่ผมเรียนรู้จากโลกใบนี้ก็คือ สิ่งที่แย่ที่สุดที่ได้มีการฆ่ากันให้ตาย เพียงแค่เขาไปนับถือ หรือเชื่อถือศรัทธาในสิ่งที่ไม่เหมือนกับพวกคุณ มันเหมือนเรื่องของจักกู้กับซาฟาสที่คุณบอกว่าซาฟาสนั้นไม่เหมือนกับพวกคุณ คุณก็เลยบอกว่าเขาเป็นพวกหลอกลวง ว่าเขาจะมาหลอกจักกู้ แล้วท่านทาพัสวีนะครับที่รู้เรื่องว่าจักกู้กับซาฟาสนั้นไม่ได้แต่งงานกันเหมือนที่ท่านได้ทำนายเอาไว้ท่านก็เลยลุกขึ้นมาพร้อมกับท้าทายพีเคว่าถ้าเรื่องของจักกู้กับซาฟาสมันเป็นไปตามที่ท่านทำนายไว้ก็ขอให้พีเคมาขอโทษท่านแล้วก็มากราบเท้าท่านพีเคก็เลยได้ถามกลับไปว่าแล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามคำทำนายของท่านล่ะท่านทาพัสวีก็ได้ชี้ไปที่รีโมทท่านบอกว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามคำทำนายท่านจะคืนรีโมทให้กับพีเค พีเคก็เลยได้รับคำท้านั้น แล้วแสงสปอตไลท์กับกล้องก็ได้ส่องไปทางจักกลูจักกลูก็บอกว่าซาฟาสเขาได้หลอกฉันเขาไม่ได้มาที่โบสถ์เพื่อทำพิธีแต่งงานกับฉันสิ่งที่ท่านทาพัสวีทำนายเอาไว้มันถูกต้องทุกอย่างท่านทาพัสวีที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาเหมือนผู้มีชัยชนะนะครับพร้อมกับบอกให้พีเครีบเข้ามากราบเท้าได้แล้วแต่พีเคก็ได้บอกว่าจักกลูในวันนั้นมีเด็กเอาจดหมายมาให้คุณพอคุณอ่านจบคุณก็ไม่ได้ติดต่อซาฟาสอีกเลยใช่ไหมคุณลองคิดดูให้ดีสิว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงได้รู้จักคุณได้ที่จริงเด็กคนนั้นน่ะถูกสั่งให้เอาจดหมายมาให้กับผู้หญิงที่อุ้มแมวที่อยู่ในโบสถ์ซึ่งในวันนั้นคุณลองนึกดีๆนะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มแมวอยู่แล้วเธอก็ได้เอาแมวมาฝากไว้กับคุณที่จริงแล้วจดหมายมันไม่ได้ส่งมาถึงคุณแต่มันส่งมาให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของแมวเมื่อจักกลู่ลองนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นมันก็เป็นไปตามที่พีเคบอกนะครับแล้วหัวหน้าของจักกลู่ก็ได้มาเอามือถือของเธอเพื่อจะโทรไปหาซาฟาสแต่ว่าโทรติดต่อเขาไม่ได้พีเคก็บอกว่าให้ลองโทรไปที่สถานทูตปากีสถานดูเพราะว่าซาฟาสเคยทำงานที่นั่นทางทีมงานก็เลยได้โทรไปที่สถานทูตนะครับแล้วจักกลู่ก็ได้ถามถึงซาฟาสทางปลายสายก็บอกว่านั่นใช่จักกลู่หรือเปล่าจักกลู่ก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมคนที่สถานทูตถึงได้รู้จักเธอ ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตก็ได้อธิบายว่าทุกวันน่ะซาฟ้าที่เคยทำงานที่นี่จะโทรมาถามว่ามีผู้หญิงที่ชื่อจักกลูโทรมาหาเขาบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเขาติดต่อจักกลูไม่ได้เลย เขาคิดว่าจักกู้น่าจะโทรมาหาเขาที่นี่สักวันหนึ่งเพราะจักกลูนั้นรู้ว่าเขาทำงานที่สถานทูต เขายังเฝ้ารอคอยให้เธอโทรมาหาอยู่ทุกวัน จากนั้นก็ได้มีการโอนสายให้จักกู้กับซาฟาได้คุยกัน ซาฟาก็บอกว่าในวันนั้นพอไปถึงโบสถ์เขาเห็นจดหมาย ก็คิดว่ามันเป็นจดหมายที่ส่งให้กับเขา พอเขาอ่านดู เขาก็คิดว่าครอบครัวของคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของเรา เขาก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับไปตามที่จดหมายนั้นได้บอกเอาไว้ ในตอนนี้ทุกอย่างก็ได้คลี่คลายลงหมดแล้วนะครับ ว่าคำทำนายของท่านทาพัสวีนั้น มันไม่ได้เป็นความจริง พ่อของจักกลูก็เลยได้นำรีโมทมาส่งคืนให้กับพีเคแล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ทะเลทราย วันนี้เป็นวันที่พีเคได้เรียกยานแม่ให้กลับมารับเขากลับบ้าน จักกลูก็ได้มาส่งเขาด้วย ในระหว่างที่นั่งรอยานอวกาศอยู่นั้น จักกลูก็ได้ไปเปิดวิทยุเทปของพีเคฟัง พีเคเคยบอกว่าเขาบันทึกเสียงสิ่งมีชีวิต พวกเสียงของสัตว์ต่างๆ เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำ เสียงลม แต่พอจักกลูได้เปิดฟังกลับพบว่ามันมีแต่เสียงของเธอทั้งนั้นเลย แล้วเธอก็เลยไปค้นกระเป๋าที่เก็บม้วนเทป เธอลองเอาม้วนเทปอื่นมาเปิดดู มันก็มีแต่เสียงของเธออีก แล้วจักกู้ก็เจอกับโน้ตที่พีเคเคยเขียนว่ารักเธอ หล่นอยู่ด้วย เธอเก็บมันขึ้นมาอ่าน แล้วก่อนจะกลับขึ้นยาน จักกู้ก็ได้ถามพีเคว่าเทปพวกนั้นน่ะบันทึกเสียงอะไรไว้เหรอ พีเคก็ได้ตอบแบบกระอึกกระอักนะครับว่าก็เสียงพวกสัตว์ เสียงพวกเครื่องดนตรีต่างๆ แล้วตอนนั้นยานอวกาศรูปเมฆก็ได้มาลงจอดพอดี พีเคก็ได้เดินจากไปด้วยน้ำตา จักกลูก็มองเขาค่อยๆเดินจากไป เหมือนเธอก็อยากจะบอกอะไรบางอย่างกับพีเคเหมือนกัน แล้วสิ่งที่พีเคได้เรียนรู้จากดาวโลกก็คือการโกหก เขาได้โกหกความรู้สึกของตัวเอง ว่าเขานั้นรักจักกลู แล้วตัวคุณล่ะ เรียนรู้อะไรจากโลกใบนี้บ้าง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ พีเคมนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้มาใช้ชีวิต และก็เรียนรู้บนโลกมนุษย์ จนเขาสามารถทำให้คนที่คอยเอาสิ่งที่ผู้คนเชื่อ และศรัทธาเอามาหากินนั้น ได้ถูกทำให้หายไปจากสังคมของประเทศอินเดีย และเขาก็ยังได้เรียนรู้การโกหกความรู้สึกของตัวเอง เมื่อได้มาหลงรักมนุษย์โลกคนหนึ่งเข้าให้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปดจุดหนึ่ง คะแนน แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ